รถไปขวาดแม่ง ทำไมมึงต้องเปิดไมค์ค้างกันวะกูไม่เข้าใจจริงๆเลยเนี่ย
เอาเฮ้ยมันไม่ล่วงอ่ะแก๊งเตอร์ไอ้แก๊งเตอร์ชีตไอ้สัตว์แม็กนึง ไปไอ้ก๊อตไปเก็บแม่งกันดีกว่าไอ้กระดาษเก่าน่ะ
รถสามร้อยรถอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอ่ะ
มาบอยบอยฮีไอ้รถเทเวอร์
จนสุดยอดจริง คันนี้เลยเว้ย กูจะกูจะกวาดมันเอง
รถตึมตึม
อ่าได้คนหนึ่งได้คนหนึ่งเอา
เอ้าทำไมมันมานั่งกับกู
เอา บักแดก
กระดาษ เฮียโจมตีเอาพี่กูออกไปแล้ว
อืมออกไปแล้วไม่เป็นไร ขับมาซ่อม ทำไมกูเห็นไฟไหม้ตลอดทางเลยวะ Be careful bro.
ซ้ายปาดเลย
Okay, okay, go, go.
มึงไม่ว่ามันเคลียร์มันอาจจะซ่อนอยู่ในพุ่มก็ได้อ้าว
What the fuck, man?
เฮียสักพักแม่งโผล่มาตายหมดคัน
Come on, man, come on.
ไป เออเคลียร์ว่ะ เฮียเพื่อนแม่งดักอยู่ตรงนี้เลย
เฮ้ยรถแรงเหรอ
เข้าขวาปะก๊อตเข้าขวามันมีกันบังปะวะ
ตรงนี้แหละเชื่อกูมุมดีสุดละ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Let's go move move move
Yeah, there's a cheater here, but sure.
มูฟมูฟ
โอ้ยใครแม่งพูดเฮียไม่รู้เรื่องเลย
มูฟวิ่งมูฟวิ่งอ่ะ
<laughs> บุ๊กวิ่งอ่ะ
ไอ้ที่มันก็ตรงนี้มาวางเป๋า วางหีลิง เฮ้ยอะไรวะ
อุ้ยรถแรงกันจังวะแต่ละคน
มึงดูดิมึงดู
ไอ้จนมีคนไอ้จน
ไหน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายมันตายแล้วโดนโดนหัวไปเลย เฮ้ยตอนนี้เราสูสีมันมากเฮียไม่เล่นมาเกือบสองชั่วโมงเลยไอ้สัตว์เอ้ย
ชั่วโมงสี่สิบเก้านาที ไหนวะ
อุ้ยมีแต่ระเบิด
แม่งเปิดเฮ้ย ไอ้เหี้ยปิงไม่ได้ไอ้สัส ตรงนั้นอะตรงนั้น เห็นปะที่ยิงจะจอดไปอะ ไอ้ไอ้ตรง spark อะ spark สีแดงอะ
อ่าอ่า
Holy shit
เอาทีนี้มันเงียบกันวะ
คือหลังคา
ย้ายมุมเดี๋ยวไปเอ้ยข้างหน้ามาเยอะหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่เพื่อน เออว่าไม่ใช่ละแต่ก็เพื่อนคุมอยู่ก็ไปดีกว่า
โอเค moving
ไปไหนไปไหนไปไหนเข้าปะ อยู่ไหนอะเราอยู่ไหนดิเราอยู่ไหนดิ
ราคานี่ราคานี่แหละนี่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 
โอ้โหอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ยไอ้เหี้ยเราใส่กระสุน
เอ้ยเอาเอ้ยเอารถเอารถกวาดนะเอารถไปกวาดแม่งไหม
ไอ้ยาไอ้ก๊อตมันมันไอ้กระจกมันแตกแล้วเพื่อนมันถึงไม่เอา
ไม่ทันแล้วเว้ยกูกูเสียสละเองเว้ย
ว่า ที่หลังคามันเป็น
ไปแล้วจน
ดินจ่า
อุ้ย อาร์ พี จี
อ่ะไอ้เหี้ย
เอาไม่เห็นมีใครเลยเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกดูรอบนอกก่อน
จะมารอดได้ไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวพักวัวบึ้ม
เอ้ยเบี้ยวปริศนาตามหลังกูมา
รถมึงกันระเบิด อะไรอย่างงี้
มีคนอยู่ตรงเนี้ยจำได้เมื่อกี้เห็นมันขับมอเตอร์ไซค์เลี้ยวเข้ามา
โอ้
จนตรงหน้าหน้าผับหน้าผับตายแล้วเอ๊ะ
ไอ้ที่มันดักอีกแล้ว
เอ๊ะกูแตก
เนี่ย มันดักที่เดิมอีกแล้ว
จับจับแมน จับจับแมน
เฮ้ยล่วงคนดักล่วงแล้ว กูจำชื่อได้ไม่ชื่อว่าโพลิส
จับจับแมน
ไอ้เจ้าจับแมน
let's go
ฮู้ทางใหม่
ทาง ทางที่เรารู้สึกคือทางตรง เออว่ามันอาจจะเร็วกว่าโอ้ย
กูว่าไม่เร็วแล้วอะ
เดี๋ยวไม่ได้มึงว่าไปหาเซิร์ฟ boxing เล่นเดี๋ยว อยากลองฝีมือ เอาเอาเอา จนรถพิจารณาจนรถพิจารณาจนรถพิจารณา
เนี่ยมึงยิงไม่เข้าเว้ย รถพิจารณาสายตูด
เออ ไอ้เฮียด้าอัดกำแพง
เลือดรถป่ะ
จนรถไฟไหม้จน
วิ่งดิ
ไอ้เฮียเมื่อกี้หน้าอัดกำแพงเลย
รถป่ะเลือดรถป่ะ
รถมานิดเดียว เนี่ยข้างหน้าเรามันโอ๊ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ก้า
เออ โอ้ยเฮียรถเหยียบกูซ้ำเลย
มันไม่เอารถพุ่งต่อมา
อาจารย์กูอยู่ใต้ท้องรถ
<laughs>
เกิดใหม่ดีกว่า
เปลี่ยนใหม่ดีกว่า ไอ้เหี้ยแม่งขับชาร์จเข้ามาเลยครับ
ไอ้เฮียมีรถอะไรที่มันดีปะวะ
อ่าแป๊บนึงหาแป๊บ
แบบดีๆเลยอะ
กูมีแต่ armor อะ เฮ้ยบาลาดรถอะไรวะไอ้ที่นี่มันฮอ
เอาดิเอาฮอไปดิ
สองหมื่นห้าพอ
โอ้ไม่เอาละ
เดี๋ยวฮอเหี้ยสองหมื่นห้า มี Insurgent เอ็กซ์ แอล เอส
มาจนเอาคันนี้เดี๋ยว
เชี่ยคันร้อยบาท ไฟสั้นบัสเอามาทำไมเนี่ย
เอาคันนี้มาคันนี้เนี่ย
ไม่ติดบั๊กแป๊บนึง
รถพี่เวส กูจำได้ตอนแมนซัมเนี่ยเอาไปติดหวอไหนสัตว์
เออ แล้วแรงด้วยนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเราจะชนะได้เลยน่ะเราสิบสองคนแล้ว
เออ
เหินอ๋อไม่เหิน
ไม่เหินไม่เหินเฮ้ยอ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อนแหมดูแล้วเดี๋ยวดูในแมปเลย
ที่ยินเสียงปืนเลย
ไอ้ที่ดีไม่น่าใช่ที่แม่งตาย
ยิงจากไหนวะ
นี่
อ๋อ
ขับแบบชาวร็อก
จริงๆ
ไอ้ใครมันวิ่งมากูไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนเราละ
อยู่ไหนวะ เราเราไปอยู่ไหนกันดีวะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้ล่วง คันนี้ก็น่าสนกันนะเนี่ย นะ โอ้
จนมารถเข้ามาจนมารถเข้ามา
สวัสดีจ้า
ไม่ทำเหี้ย ไม่ทำเหี้ยเนี่ย เฮ้ยจะ
จ้า
เอ๊ะ
แต่มึงยังไม่ตายเอ้าอยู่ไหนเอ้า
มา
แป๊บนึงแป๊บนึง แม่ง
บอกไอ้เจ้ามันจะไม่ตายมันวิ่งอยู่เลย
มันหายไปไหนวะกูชาร์จไปแล้วดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเหี้ย
โอเคสวย
รถแม่งไม่กันกระสุนกูบอกเลย
กระจกมันแตกใช่
เออ เนี่ยเอ้ยไอ้ก๊อตรถฟรี ไอ้เหี้ยรถฟรี
ไหนเออ นั่นแหละ
โกรถฟรี
ไม่ไปแล้วนะคันนั้นไปคันนี้
ไอ้เหี้ยปวดจะหาไซส์อีเจนเลยครับแม่งกระจกแตก
ไอ้ที่คันนี้ก็ขับมาซ่อมบ่อยเหลือเกินนะ
อ้าวแม่งเอาไปถ่ายอะไรเปล่าวะ
ว่ามันใส่คนเฮ้ยเราชนะได้เนี่ย
จริง ใช่ ทำไมแม่งซ่อนอยู่ตรงนี้วะ
รอดัก เสียงมาจากขวา โอ้ทางขวาทางซ้ายเลย
โอ้ย
จอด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  สวยเลยเนี่ยขับไปชาวล็อกเพื่อนอ๋อ
ไม่เห็นอะไรข้างหน้าไหม
เอิ่มเอิ่มเอิ่ม
เอาเลือดไปกูรู้เพราะกูว่าเลือดเหลือจุดห้าอุ้ยไอ้เหี้ยไม่เห็น
จนหัวมึงบังกูเมื่อกี้
ก็ ไอ้เหี้ยมันเสือแบบมันเปิดมันมีแค่สามลูกเว้ย นี่เหรอวะ
หลังหลังผ้าใบไอ้หลังผ้าขาวหลังผ้าขาว ข้างเราจนข้างเรา
เหี้ย
ตายไปแล้ว
ตาย
แรงอัพ
แล้วทับเลยเหี้ยกูตาย
แรงสิบสี่แล้ว
เหี้ยกูตายครับก๊อตรอด
ต้องการกำลังเสริมด่วน
ไป
assist อะได้เงินด้วยเยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
ตายไปหนึ่ง หมอผมต้องการเลือดด่วน
กลับไป เร็วสุดแล้ว มีใครเทคคิวอ่ะไม่มีกูจะได้ผ่าน ไปเลยจ้า
เฮ้ย
เฮียรถแม่งเต็มทางไปหมดเลย วะ เลือดกูเหลือสิบหก
หมออยู่ไหน
เลือดกูเหลือสิบหก ล็อกด้วย ไอ้เชี่ยนี่มันที่ถ่ายรูป
หมอขวามาหมอ
เฮ้ยอันนี้ที่มันถ่ายรูปเรานี่หว่า
อืมใช่บ้านเราเว้ย
บ้านเรา เฮ้ยกดคิวดิ
แอะ ไอ้นี่หมอ
ปั๊บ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 กดดิไอ้เชี่ยไม่ถึงเฮ้ยนี่ไงชุบแบบบลูทูธ
<laughs> ชื่อแบบบลูทูธ
ตื่นขึ้นมาไอ้งั่ง ไปฮิวไปฮิว
เทคโอเวอร์
อยู่ข้างหน้าเรา
อ้าว ยินล้ม
อยู่ข้างหน้าเรา
เราชนะศึกนี้เว้ย
ล่วง อะ
โอเคล่วง
ล่วง
ตายตายตาย
ไอ้เชี่ยเขาไปรอดตลอดเลยวะ
เอ้ยข้างมาข้างมา
ตายตายเปล่า
ที่ที่มาของว่าเข้าข้าง
ตายเปล่าไอ้เชี่ยมันรอดได้ไงวะ
กูเลยพระเอกเว้ย
พระเอกมันต้องมาตอนจบไม่ใช่เหรอ
กูมาตอนตอนเริ่มเลย
ตอนนี้ ไอ้สัตว์อยู่นานเกิน ไอ้เชี่ยมันเลงหมอวะ
ไม่ใช่มันเล็งหมอไอ้หมอมาตายก่อนในสงครามเว้ย จนต้องการเลือดด้วยห้าสิบ
โอ้ยเหี้ยหมอกูไปแก้ว
หมอขาย
เฮ้ยเชี่ย
หมอขายดีจัด
วะ แม่งเคลียร์รถวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง เราไปช่วยเพื่อนปะ
เสาต้นเดิมเสาต้นเดิมเลย
ต้นไม้ ยังไม่เห็นใคร ฝั่งฝั่งไหนวะไม่มีนะ มีกล่องหรือเปล่าเนี่ยไม่เห็นมีใครเลย
ไม่มีก็เฮี้ยแล้วจน
อันนี้เพื่อนถ่ายแล้วเพื่อนถ่ายแล้ว
ชาร์จ
เพื่อนถ่ายแล้ว
ไอ้นี่ดักแม่ข้างหน้าแถวนี้แหละจน
เนาะเฮ้ยนี่ไง คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์ไอ้เหี้ย ได้มุมแล้วคอนเทนเนอร์
เพื่อนนี่เกือบตาย
โหเพื่อนแม่งมาฮิวรัวๆเลย
ถ้าเป็นชีวิตจริงก็ตายไปแล้ว
แป๊บเดียวกูก็ล่วงแล้ว แล้วมันเข้ามาได้ไงวะ
ขาอ่อน
เดี๋ยวมันเข้ามาอ๋อนี่ไงทางนี้
เอ้ยหน้าบาร์
ก็
หน้าผับมีแน่เลย
มีดิเฮียจุดรวมตัวของฝูงชน
ฝูงพี่เฮ้ย
ก็ แล้วเฮีย ตายตายสัตว์ตาย
ปีนบันไดตัดตายค่ะบันไดเหี้ย
ถอยมามึงรู้ไหมตรงนั้นเป็นจุดรอบจริงที่ดี ตรงนี้แม่งก็เหมือนกันอะแม่งกลับ
กระสุนจะหมดแล้วว่ะ
เป็น
เอ้ยมันจับจับแมนเนี่ยสวัสดีเพื่อน
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงคนคนกระสุนอยู่นี่กระสุนนี่มึงมาขอกระสุนมันดิโอ้ยโอ้ยเหี้ย อยาก
ไอ้เหี้ยหมอร่วง
แมน
I need ammo
เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
Thanks
สปาแคมปิ้งเบส
ทำไมมันไม่เติมกระสุนให้กู ไอไม่เข้าใจ
อ้าวมันไม่ให้กระสุนเหรอ
มันเข้ามันมันมันไม่เป็นไรหรอกช่างแม่งมันไม่ขึ้นอ่ะกูยืนทับกระสุนมันก็ไม่ขึ้น
รอกันดิรีบไปเลย
ยืนทับตั้งนานแล้วนะ
มึงเปลี่ยนปืนนี่
เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้วมันมันขึ้นช้า
เออขึ้นช้าเลยแล้วรอ เดี๋ยวจะไม่เคยรอ
โอเคมาทีนี้ก็พอละ
ตุ้ม มียานี้เอา medic ก็มี วาง medic ด้วยอีกคน จะได้ขึ้นคูณสอง ความคิดอะไรวะ เฮ้ยแม่งขับไปดักอีกแล้ว
เอ้ยเฮียมีคนล่วงหลังคาหลังคา
เฮ้ย โอ๊ต เฮ้ยกำลังสะอะ
ตายแล้ว
เยี่ยหมอมีหมอไหม แต่นั้นมีหมอว่าน็อตเอ้ยไม่ใช่น็อต
เหมือนจะไม่มี
เออมันมีมีเรื่อง เฮียแม่งเล็งหมออย่างเดียวเลย
อุ้ย
อ้าว
กูไม่น่าขึ้นมอไซค์เลย
รอรอรับ พีจีเฮ้ยเราจะชัดอ่าเฮียแต่เราไม่น้อยกว่า
ไม่ได้อยู่ไว้แล้ว สองชั่วโมง <laughs> สองชั่วโมง
เป็น
คนมันบางคนมันมันมันไม่ยอมเข้ามาในวงเฮีย
อืม บางคนเป็นสไนไงต้องอยู่ตึกแล้วตึกไม่ไม่อยู่ในวง แต่แค่นี้ก็เข้าวงแล้ว
เอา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 เออกูจะตายเพราะเพื่อนเนี่ยนะเฮีย
ไอ้ต๊อดตีเร็ว
<laughs> ใจเย็นตื่นเร็ว นี่กูดันเพื่อนล้มเลยเฮีย
เอาเพื่อน ไอ้ช่างแม่งไม่ไม่กดจี
ไอ้ไอ้เหี้ยมอไซค์มอไซค์
ซ่อมปืน เห็นไหมเห็นไหมที
โอ้โหตายแน่กูบอกเลยไม่เหลือที่อ่ะ จีจี
ตายปะตายแหละไอ้เหี้ยขนาดนั้น
เปลี่ยนมุมแป๊บ
โอ้ เงินเดินคำหยาบ
โอ้โหเต็มเลยเหี้ย
โอ้โห
ตายไปหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตายไปอีกหนึ่ง
ติดจังวะ หรือหรือกูภาพกูไม่ตรง
โอ้โหภาพไม่ตรงอะปิงปิงน่าจะเยอะ
กลับไปฮิวไอ้เหี้ยเหลือเลือดเหลือสามเจ็ด
ตอนนี้แดงยึดอยู่
ไปหิวลิง
ฮิลลิ่งบายจด เฮ้ยรถมอเตอร์ไซค์ปริศนา
ทำไมเข้าไปแล้ว มอไซค์ปริศนาเลี้ยวเข้าซอย โอ้ย กูคาดว่าเราควรอยู่นิ่งตรงนี้ไหม
ควรไม่ควรอยู่อ่ะ มันดันเข้ามามันดันเข้ามา
ขวาด้านขวาด้านขวา ไอ้เหี้ยมันเห็นมันเห็นกูอยู่ตรงนี้แสงไฟ
โอ้เต็มเลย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 เหี้ยเต็มเลย
เนี่ยไปไปฮิวไม่ได้ว่ะ เอ้ย เราเราแม่งรีบด้วยนะก๊อต
เอื้อ ไอ้นี่เมดิก
อ้าว
อ่า
อ้าว ไม่อยู่หัวไม่อยู่หัวแล้วเนี่ยอย่าเพิ่ง
เออ ดีจริง
เหี้ยโดน ไอ้เหี้ยมันลุม
เฮ้ยชนะเอ้ยต้องชนะดิอีกนิดเดียวเอง
ไอ้เหี้ย แม่งลุมเราไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหารถดีๆไปเลย
รถดี
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จนไปเลยจน นึกว่าคันนี้ไป
ๆเฮ้ย
รถขนนักโทษ
เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย ตายแล้ว มีคนได้กี่คนน่ะนักโทษอ่ะ
เยอะเต็มคันอะ
เดี๋ยวก่อน
แต่แม่งไม่ยอมไปสักคนเลยกูไปก่อนดีกว่า เอามามามา
โอ้ยแม่งมีคนดัก
เดี๋ยวไปไปสองคนก็ได้รถตั้งใหญ่ไปสองคน
เฮ้ยมาแอบอะไรตรงนี้ ไฟก็ดับให้หน่อยมันเจิดจ้า โอ้ยตายกูตาย จ้ะ แก้วไฟโคตรเจิดจ้าเลยเป็นแอสเซลด้วย
นี่เดี๋ยวมึงเจอสเต็ปบีบแต่ไทยสไตล์
ไอ้แซ่
ไปเลยหนุ่ม ข้าบล็อกเจ้าเอง ใครมีฮอเอาฮอมารับคนเดี๋ยวได้เวลเยอะโคตร
เอาวะล่ะเดี๋ยวกูซื้อให้
ว่าจะโดนสอยร่วงก่อน
เนาะไอ้ที่มันจะจบเกมอยู่แล้วมึงเอาไปทำแค่ตอนนี้
ก็ใช่ยังไม่เอา จนที่เดิมเต็มเลยเนี่ย
เออมันมันเข้าอุ้ย ให้มันมีคนวางบล็อกขึ้นมา ฝั่งซ้ายอ่ะเพียบ
เอ้าไอ้เหี้ยยิงมั่วตาย
อ้าว
ยิงมั่วโดนหัวตาย
เปิดโปร
one shot one kill
มาแล้วมาแล้ว เนี่ยเนี่ย เฮ้ยเข้าหัวไปดิ
โอ้ยโอ้ย
ข้างหน้า เห็นปะเห็นปะเห็นปะ มันใส่เก็บเสียงอยู่อ่ะ ลงยัง
ล่วงละ
ลงละ กูต้องการ medic จากกระสุน ปั๊มปตท เห็นปะปั๊มปั๊มปั๊มขับมอเตอร์ไซค์มา
ได้ละ
สองคนด้วย เยี่ยมล่วงล่วงล่วงสอง ข้ามข้ามไปดูผลงานดิ
ยังไม่ตาย
เฮ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บกูกูเจ็บ
ไอ้ซัดตรงไอ้เนี่ยอะไรวะทางทางรถไฟอะทางขึ้นทางด่วน
เอื้อ ไอ้จัน ไอ้จัน กูยิงถังน้ำมัน
ฮะ
ถังน้ำมันระเบิด ไอ้ยี่กูยิงถังน้ำมัน
ขึ้นฮอขึ้นฮอไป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 
อ่ะอ่ะ
Follow me. I'm number three.
เหี้ย เต็ม ฮอเต็มเลยครับ
Go, go, go.
ไอ้เหี้ยเต็มอีกโอ้ยไม่มีที่เลยพวกกูเลยล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ มาครับ
เฮ้ย
เออ
มึงจะยกล้อหาพ่อแก
ขับเปล่า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูมา
แป๊บนึงกูเปลี่ยนคลาสก่อน ขึ้นเลยใส่ก่อนที่จะมีใครแย่งเปลี่ยนคลาสเป็นคลาสช่างกูได้เป็นช่างซ่อม ไป
ไอ้ที่นี่ไม่ขึ้นนะ
รอรอก่อนรอก่อนน้อยครบสี่ สาม คนหนึ่ง
อ๋อ เอามึงไม่ขึ้นไม่ขึ้นกูไปแล้ว
ไอ้เหี้ย ทดสอบความสามารถในการขับขี่ของมันนะครับ
ต้องตรงไหนดีวะ
สูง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 
มึงจะโดดลงไปใช่ไหม
เออพวกกูจะโดดกัน สูงสูงแล้วหนีเลยเฮ้ยเดี๋ยวโดนล็อก พียูเกได้คำ แล้วมันโดดปะโดด
โดดเมื่อกี้ก็เห็นใบพัดปัดมึงไอ้เหี้ย
ชอบบั๊ก อ่าอยู่ไหนกัน ลงมาพลาดแล้วแม่งมองไม่เห็นอะไรเลยแหละ อยู่ไม่น่าลงเลย
ตายใช่ไหม
เกือบตาย ดีใจมุมบั๊กอยู่มุมบั๊กให้เป็นประโยชน์
เอาที่แบบแต่ที่เราฝึกจากเซิร์ฟแมนซัมมามุมบัก
ใช่ที่แม่งแบบลิงยิงได้แต่ว่ามันยิงเราไม่ได้คือฝึกมาจากแอนตัมเรียบร้อยล่วงหนึ่ง
เออ เอ้ย victory เอ้ยไอ้เหี้ย
เฮีย
victory เว้ย ทิ้งทิ้งฮอแม่งกับฮอขยะ
เข้าไปช่วย อ้าวเฮ้ย
อืออุ้ยผมไปกันตอนตอนแรกมันยังไม่ชนะเนี่ย
อุตส่าห์เข้าไปช่วยทีม
เออไอ้เหี้ยไม่เห็นมีชื่อกูติด scoreboard เลยวะ
คนเกียร์คนที่ยี่สิบอ่ะ เอ้ยแม็กสิบเก้าเฉย
เอี้ยโอ้สุดยอดนี่เหนื่อยมากเลย
ตาตาไป
ก็พอแล้วมั้ย เหนื่อย
เฮ้ย